ในคลิปนี้ก็เป็นกิจกรรมตีบอสเอดาเนียนะ ไอ้บอสเอดาเนียในกิจกรรมนี้ก็คือ AP ไม่ถึงก็มาตีได้บอสป่วยนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยเราต้องรับ quest กิจกรรมก่อน ในตัวนี้จะตีคาพาร์ทนะผมจะตีคาพาร์ทก็ รับจันส่องแสงมา โอเคทำไมมันมีให้รับเยอะจังวะเนี่ย <laughs> องค์รัชทายาทอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยว โอเค รับมาแล้วเรียบร้อยก็จะเข้าเนื้อเรื่อง ตีบอสคาพาร์ท ก็ตีง่ายๆเหมือนกับอันนี้คือใส่ไม่ต้องเป็นของแดงก็กดรับ quest แล้วก็มาตีได้นะ บอสคาพาร์ตัวแรก เลย ผมว่าเขาน่าจะแบบทำแบบAPDP ตอนเราสู้ในเนื้อเรื่อง หรือเปล่า <laughs> ทำไมรู้สึกว่าเลือดมันลดงวบงวบเลย <laughs> โอเค อ๋อเฟสแรกโอเค <laughs> ก็เลยลดงวบงวบแบบนี้ นะเฟสสอง ไปไหนแล้ว ตีหลัง อันนี้ผมกดแค่อาหารมาเลยนะ เหมือนจะแบบอ่อนกว่าในเนื้อเรื่องอีกมั้งใช่ไหมแต่ว่าเนื้อเรื่องผมไม่ได้ใส่ของอะเด็ผมเอาตัว <laughs> ไลน์ skill ไปเล่นนะเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็ไลน์ skill <laughs> เป็นตัวที่เล่นเนื้อเรื่องแล้วไลน์ skill ต้องพูดงี้ ตีไม่เข้า ติดอมตะ เฮ้ยอย่า หนีโอ้โห จงย้อนกลับไป โอเคเรียบร้อยสำหรับบอสคาพาร์ทอ่อนละทวยมากเบื่อ แล้วกดข้ามไม่ได้เหรออ๋อ <laughs> เสร็จแล้วครับกิจกรรมตีบอสคาพาร์ทก็กดรับ แล้วเราก็สามารถรับได้อีก5ตัวเลย ก็ไปที่ต่อไปกันเลย มาต่อกันที่บอสไอตัว แป๊บ <laughs> กำลังรูปมาอยู่บอส ไอ อะไรนะลืมชื่อ ไอ ซอสเลส แบบเรามาตรงปราสาทแบบนี้ก็ จะ
자리를 빼앗
เขาเล่นให้เลยนะ ไม่ต้องรับ quest อะไร
가져갈 수 있다면
ขึ้นไป แล้วต้องลำบากเดินขึ้นด้วย โอ้โหโถ่เอ้ยลงทางแล้วเนี่ย
흔적도 없이
อยู่ด้านบน
소멸시켜주겠다.
ขึ้นทางนี้โอเค อันนี้เราต้องตีด้วยไหม ตอนเล่นเนื้อเรื่องผมไม่ตีอ่ะ
혼돈에 빠지고
โอเค อ๋อ น่าจะต้องตีด้วยนะ ตรงไปยังไงอ่ะ
흔적도 없이 소멸시켜주겠다.
โอ้ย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  ทำลายเครื่องมือโบราณ ทั้งหมดแล้วค่อยขึ้นไปหยุดนะ โอเค น่าจะมี3เครื่องไหม แล้วก็ไม่ติดดีบัฟด้วย โอเคเรียบร้อย3เครื่องแล้ว มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคตีบอส
내 계산범이 아니었어. 혼돈에 빠지고
ไม่ชอบตรงที่มันแบบพื้นที่แคบนี่แหละ
사라져.
แบบล่วงง่ายมาก ไหวพลังขึ้นเต่าโอ้โห แล้วไอ้ <laughs> พื้นที่แดงๆนี่คืออะไรอะ
흔적도 없이
ตอนนี้คือยังมีอยู่แล้วเฟส2คือจะหาย ใช่ไหมพื้นที่ไอ้ตัวเหยียบแดงๆเนี่ย หายไปไหนแล้ว แล้วก็รอ ไอ้ซอเซเลสมันปล่อย บอลเกียงกิ โอเค
틀려주지.
ไปไหนแล้ว กำลังสวดอยู่นะ สวด เสร็จยัง <laughs> ฮัลโหลสวดเร็วๆหน่อย สวดแล้วก็หายน่าจะมาอยู่แถวนี้ไหม อยู่ตรงนู้น เป็น sorceress หรือเป็น witch มันมีลูกแก้วด้วยอ่ะ ปกติตัวที่มีลูกแก้วคือ witch นะ กับ wizard อ๋อพลังขึ้นเตา โอ้ บอลกาดหายหมดเลย นี่ถ้าไม่ติดว่าบอสป่วยผมน่าจะ เรียบร้อยไปหลายรอบแล้วมึงเนี่ย โอเคเรียบร้อย แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่กดข้ามไม่ได้ด้วย ตายท่าเซ็กซี่มาก <laughs> แล้วก็ชุดสลาย <laughs> ติดเหลืองไว้ด้วย <laughs> โอเคเรียบร้อยสำหรับ การกวาดล้างคานเทีย รับของ ไปต่อกันเลย โอเคมาต่อกันที่คอแซสู้กับคอแซ
지금 죽어라.
โอ้ย <laughs> ทำไมกล้องมันล็อกแบบนี้เนี่ย โอเค โอ้รู้สึกว่า <laughs> ตัวนี้ทำไมเป็นถึกๆไงไม่รู้ เฮ้ย ตัวอื่นบางๆตัวนี้แบบเหมือนจะถึกกว่าตัวที่ผ่านๆมา
절대 풀리지 않을 것이다.
อ๋อมีเกาะแล้วทำยังไงให้เกาะหายนะลืม ตอนเล่นเนื้อเรื่องนะ หรือว่าต้องรอเวลาอย่างเดียวเหรอเกาะค่อยหาย โอเค อ่ะเกาะหายแล้วนะ โอเค
내 왕좌를 넘볼 생각은
อย่าแม้แต่จะคิดจะช่วงชิงบัลลังก์ ก็ต้องหลบไปเฉยๆ เป็นตัวที่น่าจะสู้นานที่สุดแล้ว
쪽을 건드릴 수
<laughs> โอเค
갈갈이 찢어 죽이겠다.
ข้าจะฉีกกระชากให้เป็นชิ้นๆ มีเฟสเดียวไหมนะ ในตัวเนี้ย โอเคมีเฟสเดียว นะ เรียบร้อยสำหรับคอแซ ไปต่อกันที่จอดีนก่อนกันแล้วกัน มาต่อที่จอดีนอันนี้ขอลอง รับไอตัว quest ที่เป็น quest รายสัปดาห์ปกติด้วยแล้วกันนะ แต่ว่ามันก็น่าจะแยกกันนั่นแหละ ในตัวกิจกรรมกับไอตัวของ quest ปกติ มาโอ้โหมืดอึมครึมเลย <laughs> ลอยไปแล้ว ดูยังไงก็เห็นคอนไม่เหมือนดวงจันทร์เลยคอนเต็มดวงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่จันทร์เต็มดวงแล้ว quest นี้ กวาดไปเรื่อยๆมูลค่า ว่านั่นไงมาละ เครื่องมือช่วยทำให้สบาย ผมจะเคลื่อนที่ไปตรงกลางนะเพราะว่าแบบ จะได้อยู่เฉยๆแล้วให้มันเดินมา หาเราเอง easy แล้วก็ไปชนไอ้ก้อนฟ้าๆเพิ่ม แล้วก็จะได้เวลาเพิ่มมา20วิ โอเคกำลังจะลงมาแล้วหรือเปล่า มีก้อนฟ้าอีกหนึ่งอัน โอเค กลับมาที่ตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็มีก้อนฟ้าอีกหนึ่งอัน โอเคอันนี้เคลื่อนที่ไปด้านหลังจอดีน แล้วก็ยืนแช่แบบนี้เลยก็ได้ เลือดลดไปครึ่งแล้ว <laughs> โอเค แล้วเหมือนจะมีสายฟ้าอีกอันหนึ่ง ไม่มีมาสนุกกับข้าเถิดเหรอ ไม่มีก็ไม่มีอะ ไม่มีก็ เรียบร้อยไปซะ เรียบร้อยเข้าเฟส2เรียกปีกดำออกมา จริงด้วยไอ หัวมอนไม่มีไอ ระดับเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีเกรด ว่าได้ความรู้ระดับไหน นะ แต่ว่าแปลกที่ไอจอดีนมัน ปกติ มันต้องเลือดเต็มไม่ใช่เหรอไม่ใช่เลือดเหลือครึ่งแบบนี้ <laughs> หรือว่าเพื่อความรวดเร็วเหรอ เขาก็เลยลดเลือด ให้เหลือครึ่ง เปล่าประโยชน์สิ้นดี <laughs> รู้สึกแบบไอ้ บอสจอดีนกับไอ้ตัวคอแซน เล่นนานกว่าตัวอื่นๆเยอะเลย <laughs> เคปีกดำลงมาแล้ว หายไปแล้ว โอเคปีกดำใกล้ละลายละเรียบร้อย เหมือนเขาตั้งใจให้ข้ามเฟสมาสนุกกับข้าเถิด เพราะว่ามันบังคับตายใช่ไหม ก็เลยกลัวแบบ คนเล่น หาว่าบอสกิจกรรมว่ายากเกินไป <laughs> โอเค ไม่มีมาสนุกกับข้าเถิดจริงด้วยฮะ เรียบร้อยแล้วจอดีน โอเคแล้วก็ quest อันนี้ น่าจะยังเหลืออยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ โอเคเดี๋ยวผมเล่นไอ้จอดีนไอ้นี้เสร็จแล้วก็ไปตัวสุดท้ายกัน บอสตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ทูบัลล่าไปเมื่อกี้ลองแบบชุดตกปลาไปแล้ว ก็ได้ feel ดี แต่ ไม่อยากเสียเวลาขอเปลี่ยนเป็น ไอชุดทูบัลล่าก็แล้วกันนะครับ มา ชุดตกปลาเนี่ยโดนเข้าทีละครึ่งหลอดครึ่งหลอดนะ พอดีตัว life skill อยู่ใกล้พอดี ก็เลยเอามาลองดูเลย ใครแบบตัวอื่นอยู่ไกลก็เอาตัวที่อยู่ใกล้มาตีแบบนี้ก็ได้นะตีได้เหมือนกันใส่แค่ทูบัลล่ามา ก็กันได้แล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีพลังโจมตีก็อาจจะช้าหน่อยแบบที่ผมตีอยู่ตอนนี้ แต่ว่าแค่ทูบัลล่าก็บอสเราก็ตีเราไม่ค่อยเข้าแล้ว ตกปลาเนี่ย คืออย่างที่บอกไป <laughs> ดอกละครึ่งหลอด <laughs> อันนี้คือ ไม่เข้าใจว่ามันคือ skill อะไร มัน เหมือนจะตัด skill บาง skill ออกไปด้วย แต่ก็ทำเราตายได้อยู่นะ <laughs> ผมตายตกปลาเมื่อกี้เพราะไอ้ skill ต่อจากนี้เนี่ยแหละ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันว่าโดนอะไร อ่าฮะ โอเค โอเคทำไม จะแตกแล้วทำไมไม่แตกก็ทีเนี่ย ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ เรียบร้อยเข้าเฟส2บินไปแล้ว
최후의 날이 당도했다. 너희 모두 일어나 속죄하라.
แต่จริงลงมา อย่าบิน ไอ้นี่ผมว่าถ้าเล่น ในแบบสู้ปกติน่าจะแตก <laughs> แล้วจะตีมันยังไงอะมันบินอยู่อะ <laughs> รอมันลงมาอย่างเดียวใช่ไหม
전부
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อพวกเจ้า ลงมา โอเคลงมาสักที สรุปแล้วไอ้ตัวคาพาร์ทคือเร็วกว่าเพื่อน <laughs> โอเค ขึ้นหลอดแล้วนะครับ ปัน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 เสียบ
빛의 신
ข้าจะพิพากษาด้วยแสง หาย มาตรงกลางละ เรียบร้อยนะครับ อันนี้กดข้ามได้ จบไปแล้วบอสกิจ5ตัว รับของก่อน ตีบอสเสร็จแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาตีบวกคุณดูเกมมันเล่นผมอะ <laughs> เอาจดการันตีจะบ้ากระมัง มา ไอ้ นี่เท่าไหร่ดีปกติ10น้อยไปโอเคเดี๋ยวลอง80เลยก็แล้วกัน80ตัวนี้80ก็น้อยอยู่ จะพูดว่าน้อยก็ไม่ใช่น้อย น้อยของคนปกติกับน้อยของผมมันไม่เท่ากันอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอ เอาบวก100ขึ้นไปมาก็แล้วกัน พอดีอู้ฟู่ อู้ฟู่ตรงไหนวะเนี่ยจะหมดแล้ว เอาไอ้นี่มาแล้วกันบาร์ ตัวนี้ โอเค น่าจะขึ้นเป็น30เปอร์ไหม โอเคใช้ อุปกรณ์ถ่ายโอนโอเค โอ้นั่นมันเล่นผมอ่ะ โอ้โหเอ้ย อันนี้ขอเป็นบวก60ก็แล้วกัน บวก60บวก60ก็รู้สึกว่าน้อยอยู่นะ อย่างที่บอกไปนะครับน้อยของผมกับน้อยของคนอื่นไม่เท่ากัน มีบวก70ไหมประมาณบวก70ไม่มี มีแต่60 60ก็60วะ อย่าเล่นกันเลย ผมรู้สึกว่า ผมไม่มีดวงกับเปอร์เซ็นต์ที่มันต่ำกว่า50อ่ะ นั่นไงเห็นไหม ไอ้บ้าเอ้ย ปกติแล้วสัปดาห์หนึ่งเลยนะเว้ยแต่ละก้อนเนี่ยแต่ละคลิกเนี่ย นั่นไงเห็นไหม โอ้3ขีดเดี๋ยวผมว่าตัวผมต้องใช้คอนละ ไม่จริงๆใช้คอนตั้งแต่ ใน1ขีดก็ได้นะ แต่ผมไม่ใช้ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยโอ้โห 6ก้อน6ก้อนหน่อๆอาทิตย์หนึ่งหน่อๆเลยนะเว้ย6ก้อนเมื่อกี้ <laughs> จะบ้ากันละมังนะ